Yeah แต่พี่สัญญากับหนูตรงนี้ ว่าพี่ไม่รักใครเท่าหนูเลยนะให้น้องพิจารณา ผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้อง
ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มเพชร Free Fire นะครับพี่ก็มีรีวิวจากน้องๆมาให้ดูนะครับนี่นะครับก็เขาไปสุ่มเว็บ GOD Like นะครับก็มารีวิวนะครับอันนี้ไม่ได้ขอร้องนะครับเขาก็มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเออพี่ครับผมไปสุ่มแล้วได้นะครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับจากน้องๆที่ได้ในส่วนของเว็บ GOD Like ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นเว็บนะครับที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าใครสุ่มก็ได้นะครับก็ถ้าน้องคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็ทำตามพี่เลยนะครับน้องสามารถล็อกอินได้ทั้ง
Okay.
Facebook แล้วก็สมัครตรงนั้นได้เลยนะครับก็พี่สะดวกเป็น
Okay.
Facebook นะครับพี่ก็สมัครไปนะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บ GOD Like นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน Android แล้วก็ iOS ได้แล้วนะครับก็ในส่วนของบริการนะครับก็มีมากมายนะครับทั้งบัตรเติมเงินทั้งเกมนะครับอื่นๆมากมายเลยครับน้องๆให้เพิ่มเครดิตก่อนนะครับถ้าจะสุ่มนะครับไปที่เพิ่มเครดิตนะครับก็เลือกในส่วนของช่องทางการชำระเงินนะครับพี่ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับจากนั้นนะครับให้น้องกดคัดลอกนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของ
Okay.
True Money Wallet นะครับเมื่อน้องเปิดนะครับให้น้องๆกดวางนะครับเพราะเราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับให้น้องกดวางปุ๊บมันจะขึ้นเบอร์นี้มานะครับจากนั้นให้น้องๆใส่จำนวนเงินนะครับพี่ก็ครั้งนี้เก้าสิบบาทนะครับเมื่อโอนเสร็จนะครับก็ให้น้องบันทึกใบเสร็จแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับจากใบเสร็จนะครับมากรอกที่หมายเลขการทำรายการนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็กด
Okay.
success นะครับก็เรียบร้อยนะครับเครดิตก็จะวิ่งเข้ามาตามที่เราเติมนะครับของพี่วิ่งเข้ามาเก้าสิบบาทนะครับเลือกไปในส่วนของเกมที่น้องอยากสุ่มนะครับพี่เล่น
Okay.
Free Fire พี่ก็จะสุ่ม Free Fire นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราไปนะครับแล้วเราก็มาสุ่มได้เลยนะครับมีประวัติคนได้เยอะมากเลยนะครับกดครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็ครั้งแรกของพี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
Okay.
หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับก็เป็นเว็บที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับพี่บอกแล้วนะครับคนไหนที่ไม่เชื่อนะครับน้องก็ลองไปสุ่มเว็บอื่นดูนะครับนี่นะครับได้ไปแล้วนะครับ
Okay.
หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับง่ายเกินก็คนที่คอมเมนต์ก็สามร้อย สี่ร้อยได้หกสิบแปดบ้างนะครับนี่นะครับได้หกสิบแปดก็มีนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันเป็นเว็บสุ่มนะครับไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับได้อีกแล้วนะครับเออเป็นไงอ่ะก็คนไหนที่ได้เยอะๆนะครับก็แนะนำให้หยุดก็ได้นะครับ นี่นะครับสามร้อยสี่สิบสี่นะครับก็ส่วนมากจะได้หกสิบแปดเพชรแล้วก็สามร้อยสี่สิบสี่นะครับแจ็คพอตก็
Okay.
สามพันหกร้อย โอ้โห ไม่ได้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับก็หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเลยนะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากสุ่มแล้วก็โชคดีแบบเพื่อนนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ GOD Like นะครับเว็บนี้น่าเชื่อถือแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับคนไหนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอยู่กับพี่บิ๊กนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับวันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับกิจกรรมแจกเพชรในช่องพี่ก็เริ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับกิจกรรม
Okay.
ไอเทมสัปดาห์เด็ดนั่นเองนะครับสัปดาห์ไอเทมเด็ดอะไรประมาณนี้นะครับเมื่ออัปเดตเข้ามานะครับช่องพี่ก็จะมีการแจกเพชรนะครับให้กับคนดูที่มาเม้นแรกนะครับพร้อมตอบคำถามถูกนั่นเองนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของรางวัลเป็นเพชรหรือว่าบัตร Garena นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของไอเทมนะครับในวันที่
Okay.
สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของไอเทมแต่ละชิ้นนะครับจะใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับจะคร่าวๆเป็นแบบไหนนะครับพร้อมแล้วเราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับ
Okay.
ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทม Booyah Day ชิ้นแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับจนถึงวันที่ สิบเก้า นี้นะครับในส่วนของกิจกรรม Top Up นะครับเติมเพียงแค่ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับรับในส่วนของกระเป๋า Booyah Day อันนี้ไปเลยนะครับก็เป็น rare ด้วยนะครับเป็นขอบแดงนะครับเออก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับหนึ่งในสี่ชิ้นนะครับที่อัปเดตมาเป็นของ rare นะครับอ่า rare หมายถึงว่าขอบสีแดงนั่นเองนะครับเออก็เป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับกระเป๋านั่นเองนะครับก็คนไหนที่ยังไม่ได้จัดนะครับก็ไปจัดกันได้นะครับเพียงแค่
Okay.
เก้าสิบเก้า เพชรนะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรก็ทักพี่มาได้นะครับโปรโมชั่นตามนี้นะครับ Facebook แล้วก็
Okay.
มีเครดิตนะครับน้องก็ลองเข้าไปเช็คของพี่ได้นะครับเออก็มีเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมประมาณเท่าไหร่ สิบหกถึงสิบเก้า ก็ สาม วันนั่นเองนะครับ ก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนกันบ้างเลยนะครับลอยกระทงวันเพ็ญดิวเด็ดเพชรเดียวนั่นเองนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่ใช้เพชรนิดเดียวนะครับเม็ดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับมีไอเทมใหม่อย่างชุดผู้หญิงชุดนี้นะครับอัปเดตเข้ามาพร้อมกับในส่วนของ
Okay.
Eric Royal Pass นั่นเองนะครับในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับนี่นะครับวิดีโอเปิดตัวนะครับเป็นในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงมังกรนั่นเองนะครับในส่วนของทรงผมผู้หญิงนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเหมือนจันทราสองหน้าหรือว่าหัวจิ้งจอกเลยนะครับเออสวยมากๆเลยนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับกิจกรรมวันที่ สิบเก้า นี้นะครับน้องๆห้ามพลาดนะครับเพราะว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมร้านค้าลดราคาหรือว่า Let's It Go ร้านค้าลดราคานั่นเองนะครับก็ในวันที่ สิบเก้า นะครับอัปเดตมาพร้อมกันนะครับกับชุดนี้นะครับ Mystic Evil นั่นเองนะครับก็ชุดนี้เป็นชุดแบบผู้ร้ายนะครับหรือว่าตัวโกงในกิจกรรมบูย่านั่นเองนะครับก็ ชุดผู้หญิงอัปเดตเข้ามาก่อนนะครับชุดนี้มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับมีในส่วนของเสื้อนะครับเสื้อก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ดูไกลๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับ
Okay.
ออกในส่วนของสีม่วงและก็สีดำตัดกันนะครับ ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้านั่นเองนะครับ รองเท้าส้นสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของทรงผมสีม่วงนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนใส่แน่นอนนะครับเพราะมันไม่ค่อยสวยนะครับมีตัวเลือกให้เราใส่มากมายนะครับในส่วนของผ้าปิดปากนะครับก็นี่จะเป็นในส่วนของกิจกรรมไอเทมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาวันที่ สิบเก้า นี้นะครับในส่วนของกิจกรรมก็บอกอยู่แล้วนะครับร้านค้าเพชรเดียวหรือว่าเม็ดเดียวนั่นเองนะครับจะเป็นในส่วนของกิจกรรมแบบอันเก่าเลยนะครับกิจกรรมอันเก่าจะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับมีโอกาสหมุนได้ในส่วนของลดราคา ทางร้านนะครับเพียงแค่หนึ่งเพชรนะครับแล้วก็ถ้าน้องดวงซวยหรือว่าดวงดีนะครับอาจจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับก็ถ้าน้องๆคนไหนที่ดวงดีนะครับอาจจะได้แบบหนึ่งเพชรแล้วมีสิทธิ์ขั้นสูงนะครับน้องก็ซื้อในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นเองนะครับเออก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่น้องจะได้ปลดล็อกในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ในในราคาหนึ่งเพชรนะครับ
Okay.
ก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบ กันบ้างนะครับหอคอย Booyah Day อัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับพร้อมกับกิจกรรม Booyah Top Up นะครับรับในส่วนของท่าทางใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับน้องๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าจะมีในส่วนของกิจกรรมแล้วก็ไอเทมเด็ดถึงสามอย่างอัปเดตเข้ามาในวันเดียวกันเลยนะครับในกิจกรรมนะครับ ไปดูในส่วนของกิจกรรมหอคอย Booyah นะครับแน่นอนนะครับเป็นชุดระดับตำนานนะครับอัปเดตเข้ามานะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดระดับตำนาน Booyah Day นะครับหรือว่าชุด อี เอ็ม นั่นเองนะครับน้องๆเตรียมเพชรกันไว้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรมครอบบ้าอันเก่าพี่หมดไปประมาณ สามพันห้าร้อย เพชรนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดนี้นะครับพี่คาดว่าไม่เกิน สี่พัน เพชรแน่นอนนะครับอาจจะได้ถูกกว่านั้นหรือว่าแพงกว่านั้นก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูก่อนนะครับคนไหนที่อยากรู้ว่าหมดเท่าไหร่ในวันที่
Okay.
ยี่สิบ ก็มาดูพี่สุ่มได้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับคาดว่านะครับจะเป็นในส่วนของโทเค็นนะครับ Tower Token นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าหอคอยนะครับหอคอย Booyah หรือว่า Tower มันก็ความหมายเดียวกันนะครับอาจจะเป็นแบบสะสมห้าเหรียญนะครับใช่เลยนะครับกาชาห้าเหรียญนะครับสะสม
Okay.
กาชาห้าเหรียญแล้วก็แลกในส่วนของชุด Booyah Day นั่นเองนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมอันนี้นะครับพี่ ไม่คิดนะครับว่าจะมีในส่วนของหมัด Booyah เข้ามาพร้อมกันนะครับพี่ว่าหมัด Booyah น่าจะอัปเดตเข้ามาหลังในส่วนของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับว่าหมัด Booyah แล้วก็ชุดนะครับจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกันหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นแบบหมัด Booyah สะสมสี่โทเค็นแล้วก็ในส่วนของชุดนะครับเป็นในส่วนของโทเค็นที่ห้าอะไรประมาณนี้นะครับไม่ก็ในส่วนของหมัด Booyah นะครับอาจจะเป็นในส่วนของไอเทมทั่วไปนะครับรางวัลแบบ
Okay.
เมื่อน้องๆสุ่มกาชาแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับในส่วนของไอเทมเป็นหมัด Booyah อะไรแบบเป็นประมาณนี้นะครับก็กิจกรรมในวันที่ ยี่สิบ นะครับหอคอย Booyah อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับก็และในวันเดียวกันเลยนะครับเป็นกิจกรรม Top Up นะครับย้ำว่าเป็นกิจกรรม Top Up นะครับเติมเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับพี่คาดว่าน่าจะไม่เกินสามเก้าเก้านะครับสำหรับท่าทางนี้นะครับก็เป็นกิจกรรม Top Up นะครับย้ำว่า Top Up นะครับเออเติมเพชรสะสมเพื่อรับในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้เรียกว่า
Okay. Okay.
Dribble King นะครับเป็นในส่วนของท่าทางบาสเกตบอลนั่นเองนะครับบาสเกตบอลเปลี่ยนชีวิตนะครับก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม Top Up นะครับอัปเดตเข้ามาในคืนวันที่ ยี่สิบ นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรก็มาเติมกับพี่ได้นะครับเออเดี๋ยวเติมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่ากิจกรรม Top Up จะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับก็น้องๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้าไปที่ Booyah First นะครับเป็นในส่วนของการรับในส่วนของตัวละครใหม่อย่างลีออนฟรีนะครับลีออนนักบาสดาวรุ่งพุ่งแรงนั่นเองนะครับฟื้นฟู
Okay.
เอช พี จำนวนหนึ่งหลังสิ้นสุดการต่อสู้นั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับในวันที่ ยี่สิบ นะครับเพียงแค่น้องเข้าไปล็อกอินเกมนะครับก็รับไปเลยนะครับสำหรับตัวละครใหม่อย่างรีออนของเรานั่นเองนะครับเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู นะครับรับซื้อ ไอ ดี เกม Free Fire ราคาร้อนนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามหลายพันคนเลยนะครับน้องคนไหนที่สนใจก็อย่าลืมไปกดติดตามได้เลยนะครับขาย ไอ ดี เกม Free Fire ราคาร้อนคุ้มๆนะครับมีรับประกันหลังการขายนะครับมี
Okay.
ไอ ดี อัพลงเพจทุกวันนะครับมีท่าตึงๆด้วยนะครับท่าวิดพื้นนี่นะครับงบเท่าไหร่ก็รับไม่อั้นนะครับรับเยอะนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับมีอะไรก็สามารถไปดูในเพจได้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่ต้องการซื้อรหัสนะครับก็มีแอดมินให้คำปรึกษานะครับแล้วก็คอยตอบน้องอยู่
Okay.
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ไปดูในส่วนของกิจกรรมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับหัวขาวในตำนานกลับมาแล้วนั่นเองนะครับก็ในส่วนของไอเทมใหม่หนึ่งชิ้นแล้วก็ไอเทมเก่าหนึ่งชิ้นนะครับไปดูในส่วนของไอเทมเก่านะครับอย่าง Black Karen นะครับมีในส่วนของหัวขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับในเซตนี้นะครับก็น้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของหัวขาวนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับห้ามพลาดกิจกรรมเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นในรอบหนึ่งปีนะครับจะอัปเดตเข้ามาที่ปีหน้าเลยนะครับคนไหนที่พลาดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็หัวขาวกลับมาแล้วนะครับสำหรับคนไหนที่เรียกร้องนะครับก็ Black Karen นะครับก็กลับมานะครับมาพร้อมกับชุดใหม่นะครับอย่างชุด ด็อกเตอร์ Red นั่นเองนะครับ ด็อกเตอร์ Red นะครับในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟนอกอัปเดตมาเป็นแบบตู้ Lucky Royale นะครับใช้ในส่วนของ Diamond Royale ในการสุ่มนะครับก็กิจกรรมเริ่มต้นตั้งนานแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับในส่วนของทางเซิร์ฟไทยนะครับไม่ใช่ Lucky Royale นั่นเองนะครับในส่วนของแพ็ค ด็อกเตอร์ Red นะครับมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับมีในส่วนของเสื้อนะครับกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดปากอย่างเท่เลยนะครับสำหรับ ด็อกเตอร์ Red นั่นเองนะครับในส่วนของเสื้อนะครับมีเอฟเฟกต์ตอนเปิดตัวด้วยนะครับนี่ ก็อย่างเท่เลยนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนใส่แน่นอนนะครับเป็นชุดที่แบบเออประมาณนี้นะครับ คนไหนที่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ ก็โอเคครับไปดูในส่วนของกางเกงกันบ้างนะครับกางเกงก็จะออกโทนสีดำแดงนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของกางเกงนะครับในส่วนของรองเท้านะครับ ก็เฉยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าทรงผมสีแดงนะครับนี่ก็มัดจุกด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผ้าปิดปากนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็มีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับสำหรับเซต ด็อกเตอร์ Red นะครับก็โอเคเลยนะครับก็จะอัปเดตมาในส่วนของกิจกรรมอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปเดากันเลยนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับพี่เดานะครับคลิปนี้เดาทั้งคลิปนะครับน้องไม่ต้องเชื่อนะครับเออถ้าไม่ใช่อัปเดตมาอย่างนี้พี่ก็ขอโทษด้วยนะครับแต่เดานะครับเออคนไหนที่ชอบหรือว่าไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับก็เดามาถูกทุกคลิปนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับพี่คาดว่าน่าจะเป็นแบบกิจกรรมนักรบต่างแดนนะครับมีโอกาสได้ในส่วนของเพชรคืนมาด้วยนะครับเป็นวงล้อนำโชคนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมครั้งที่แล้วอัปเดตมาเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของหัวขาวนะครับพร้อมกับชุดใหม่นะครับพี่คิดว่าในส่วนของชุดนักรบต่างแดนนะครับก็เปลี่ยนนะครับเป็นในส่วนของชุดด็อกเตอร์เรดนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวขาวนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เพชรนะครับเก้าสิบเก้าแล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับก็คิดว่าในส่วนของกิจกรรมจะเป็นในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับวงล้อเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับก็ผิดถูกอะไรก็เดาทางนั้นเลยนะครับน้องคนไหนที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับแต่คนไหนที่ชอบ
Okay. Okay.
spoil นะครับก็สามารถดูคลิปพี่ได้นะครับก็คลิปนี้ spoil ล้วนๆนะครับเออก็เดาล้วนๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เดามาถูกทุกคลิปนะครับ <laughs> ก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบเก้านะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับช่องพี่แจกเพจแล้วก็บัตรกรีน่าให้กับคนที่มาเม้นแรกพร้อมตอบคำถามถูกนะครับคนไหนที่อยากได้รางวัลฟรีๆนะครับมาดูคลิปแล้วก็มีโอกาสได้ในส่วนของเพจแล้วก็บัตรกรีน่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนะครับก็พี่แจกทุกคลิปแล้วก็แจกแบบนี้มาตั้งแต่ศูนย์ sub จนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน subscribe แล้วนะครับก็ไม่หลอกลวงคนดูแน่นอนนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตกิจกรรมในวันที่
Okay.
สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับเดาผิดเดาถูกหรือว่า spoil ผิด spoil ถูกนะครับพูดผิดพูดถูกมั่งก็ขอโทษน้องๆด้วยนะครับก็เป็นการเดาล้วนๆนะครับไม่ได้เอาข้อมูลจากบริษัทมาเปิดเผยอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคครับในส่วนของคลิปนี้ก็มาพอสมควรนะครับขอบคุณน้องๆนะครับคนไหนที่อยากเติมเพชรก็ทักพี่มาได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel